สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกๆท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ครับ ครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่านะครับ ก็วันนี้ได้มีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ ผมจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือและทางของมะกวยและกองทัพกายนะครับ ที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องหล่ายนะครับ วันนี้กองทัพมินอ่องก็ได้เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของภาคเหนือนะครับ ที่ได้มีกองทัพเสริมกำลังขึ้นไปทางภาคเหนือของหมู่เจ้ขึ้นไปมุ่งหน้าไปทางกองกำลัง KIA และ PDF ร่วมกันนะครับ ก็ได้มีกองกำลังมินอ่องนะครับ ขึ้นไปทางภาคเหนือของรัฐฉาน ก็ได้เกิดการวางทุ่นระเบิดใส่ขบวนของรถมินอ่องนะครับทำให้รถมินอ่องได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก และมีทหารมินอ่องได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 15 รายนะครับ แล้วฝ่ายมินอ่องไล่ประสานงานกันไปทางล่าเคียวให้ขนเฮลิคอปเตอร์2ลำเข้ามาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ของ KIA และ PDF ที่ซุ่มโจมตีและลักซุ่มยิงกองทัพของมินอ่องนั้นนะครับ ในเวลาประมาณ 15:38 นาทีนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดฝ่ายมินอ่องก็ได้มีการเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KIA และ PDF ฝ่าย PDF มีการสูญเสียอีก2นายและบาดเจ็บ9รายฝ่ายกองกำลัง KIA ไล่เสียชีวิตอีก3รายและบาดเจ็บ10กว่ารายนะครับ ในเวลานี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ยังทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่การสู้รบและการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนและพลเรือนไล่อพยพหนีออกจากพื้นที่กันเป็นจำนวนมากฝ่ายพี่น้องประชาชนก็ได้ไปพักอาศัยอยู่ที่ปลอดภัยตามวัดอุโบสถต่างๆนะครับ และฝ่ายมินอ่องก็ได้เสริมยานพาหนะขึ้นไปทางภาคเหนือของรัฐฉานมุ่งหน้าออกไปทางมูเจ้ก่อนจะถึงที่ในพื้นที่ของกองกำลัง KIA ได้ปักหลักและวางกองกำลังอยู่3กองกำลังได้มีฝ่ายกองกำลังของมินอ่องได้บุกรุกเข้าไปในเขตของ KIA และกลุ่ม PDF ฝ่าย KIA ก็ได้หลักซุ่มโจมตีใช้ด้วยสไนเปอร์และปืนยิงทางไกลยิง ยิงนายร้อยของลูกน้องมินอ่องนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือด และทำให้กองกำลัง KIA ได้เปรียบกว่า เพราะว่าฝ่ายกองกำลัง KIA และ PDF ที่ในจังหวัดหมู่เจ้อยู่ในพื้นที่สูงและบนเนินเขาต่างๆ ที่มีวิวสูงกว่ากองทัพหรือกองกำลังมินอ่องอย่างมากทำให้ฝ่ายกองกำลังมินอ่องไม่สามารถขึ้นได้และมีการใช้กำลังเป็นจำนวนมากที่จะพยายามปีนขึ้นเขาและขึ้นไปโจมตีกองกำลัง KIA และ PDF และทำให้ทางขึ้นเขาที่จะไปขึ้นรบกับกองกำลัง KIA นั้นได้ขึ้นยาก และฝ่ายกองกำลัง KIA ไล่วางทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากตามป่าตามพื้นที่ทางเข้าของพื้นที่ KIA ขึ้นไปทางหมู่น้ำมัตตีนะครับ เพราะว่าเป็นในพื้นที่หมู่แจ้นั่นเอง ทางกองทัพนินอ่องนะครับ ก็ได้เสริมเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องมีการทิ้งระเบิดลงตามแม่น้ำและทิ้งระเบิดที่อันตรายนะครับ ทิ้งใส่บ้านเรือนของชาวบ้าน และไปทิ้งใส่ค่ายของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอีก2แห่งนะครับ ในเวลานี้ฝ่ายกองกำลัง KIA ก็ได้มีการถอยออก1แห่งนะครับ ก็มีฝ่ายกองทัพมินอ่องได้บุกรุกเข้ามาจำนวนมากนะครับ ก็ไม่สามารถเอาอยู่ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องกำลังเยอะกว่าและใช้ทางเฮลิคอปเตอร์ด้วย และมีทางยิงปืนคอเข้ามาในพื้นที่ของ KIA อย่างต่อเนื่องทำให้ในพื้นที่กลายเป็นโหระโหล้านไปหมดนะครับ ภูเขาที่ไล่เกิดการรบกันก็ไม่มีต้นไม้เดือมากเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าฝ่ายมินอ่องใช้เฮลิคอปเตอร์มากนะครับ เรากลับมาที่ในพื้นที่พี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ที่ในพื้นที่ลายก่อก็ได้เกิดการปะทะกันกับพวกมินอ่องเข้ามาในพื้นที่ก็ได้มีการขนเสบียงอาวุธยุทโธปกรณ์และอาหารต่างๆ ที่จะไปเสริมให้แนวหน้าของพวกมินอ่องในพื้นที่ของลอยก่อนะครับ ก็มุ่งหน้าขึ้นไปทางแม่น้ำน้อยนะครับ ก็ขึ้นไปทางแม่นาลอนะครับ ก็ผ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้เสริมขบวนและยานพาหนะอีก5คันขึ้นไปทางลอยก่อนะครับ ที่จะไปเสริมเสบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แนวหน้าของกองทัพมินอ่องนะครับ และได้เกิดการปะทะกันและมีการยิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองกำลัง KNDF ฝ่ายพี่น้องกะเหรี่ยงแรงได้ซุ่มโจมตีและยิงด้วยสไนเปอร์ทำให้พันตรีของกองทัพพม่า หรือมินอ่องนะครับได้เสียชีวิต1นายและลูกน้องอีก8นายนะครับรวมกันก็เป็น9นายนะครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก3รายนะครับในพื้นที่ของพี่น้องกะเหรี่ยง KNDF นะครับกองกำลังกะเหรี่ยง KNDF ก็ได้สังหารลูกน้องมินอ่องไปเรียบร้อยนะครับ8นายในวันนี้นะครับก็ทำให้ฝ่ายกองกำลังของมินอ่องได้ตึงเครียดอย่างหนักนะครับมีการเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงแดงที่เป็นกะเหรี่ยงกะเรนีที่ทางเข้าลอยก่อนะครับฝ่ายพี่น้องกะเหรี่ยงกะเรนีก็ได้รับบาดเจ็บอีก4รายและปลอดภัยนะครับเรื่องของการบาดเจ็บก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าใดนะครับครับเราไปต่อกันที่ในพื้นที่ชกายที่เกียรติเยอูนะครับก็ได้มีฝ่ายกลุ่มพี่น้องประชาชนเข้าไปสังหารพวกมินอ่องได้เป็นจำนวนมากในพื้นที่นี้ก็ได้มีการวางแผนล่วงหน้าให้จัดการพวกมินอ่องให้ได้มากที่สุดในวันนี้ก็จัดการไป 26 นายนะครับฝ่ายกองกำลังพี่น้องประชาชนเข้าไปจัดการของมินอ่องนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังประชาชนก็ได้เข้าไปซุ่มโจมตีได้ใช้ปืนใหญ่และยิงใส่อย่างหนักทำให้กองกำลังมินอ่องไม่สามารถเข้ามาได้ในพื้นที่และได้มีการประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถล่มซ้ำอีกเมื่อวานนี้ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์4ลำไม่สามารถยึดได้และมีการล่าถอยออกในพื้นที่นะครับวันนี้ก็เข้ามาเสริมเฮลิคอปเตอร์อีก3ลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ของกองกำลังพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องฝ่ายพี่น้องประชาชน PDF และ YDF นะครับได้ประทะกับกองทัพมินอ่องอย่างต่อเนื่องนะครับถึงในเวลานี้ก็ไม่สามารถยุติได้นะครับฝ่ายกองกำลังมินอ่องก็ไล่ขนกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ของเยซาเกียวและโคกูนะครับมุ่งหน้ามาทางมงยวานะครับและในพื้นที่มงยวาก็ได้มีการสู้รบเช่นกันนะครับฝ่ายกองกำลังมินอ่องนั้นได้เสริมกำลังขึ้นมาทางมักโกยอีกนะครับกลุ่มพี่น้องประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บอีก7รายและเสียชีวิต2รายฝ่ายกองทัพมินอ่องได้ยิงอาวุธหนักและทิ้งระเบิดลงมาทางเฮลิคอปเตอร์ได้มาโดนใส่กลุ่มพี่น้องประชาชน PDF ไล่เสียชีวิตในพื้นที่และทำให้มีผู้บาดเจ็บนะครับฝ่ายมินอ่องก็พยายามทิ้งระเบิดและใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาถล่มอย่างหนักเลยทำให้กลุ่มพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต้องล่าถอยออกให้มินอ่องนะครับฝ่ายมินอ่องมีการเสียชีวิตอย่างหนักและได้ทำให้มินอ่องตึงเครียดนะครับทางมินอ่องขนยานพาหนะเข้ามาได้โลนทุ่นระเบิดของกองกำลังประชาชน3ลูกทำให้ ยานพาหนะของมินอ่องเสียลงข้างทางและข้างถนนอีก2คันทำให้ทหารมินอ่องไล่เสียชีวิต1นายและระบาดเจ็บ2รายนะครับครับนี่ครับการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าหรือเมียนมานะครับก็ได้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้ก็ไม่สามารถยุติได้นะครับได้ทำให้พี่น้องประชาชนในเยมาเกียวและสกวยโคกูนะครับก็ได้อพยพออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบในวันนี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ